อันนี้สุดหล่อบัวบาน ปิดประตูให้เจ้าหนูน้อย
แถวๆผาย่างสีแดงน่ะแหม
โอ้
แถวๆผาย่างสีแดง
โอ้ โอ้ พอ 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 อย่าเล่น โอ้ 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 อย่าเล่น อย่าเล่น
โอ้ แกแม่แก
โอ้โห โอ้โห โอ้ เดี๋ยว
มอไซค์
เดี๋ยว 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 เอา อู้ คือหายแท้ คือหายแท้ สาวชื่นจ๋า ชื่น โอ้ สาวชื่นนี้ ควาญเขียวรู้สึกว่าเธออ้วนขึ้นมากนะ FC ชื่นจ๋า มีความรู้สึกว่าอ้วนมากครับ โอ้โห ดูท้อง ตั้งแต่เธอได้เดินออกข้างนอก หรือหลายๆ อย่างหลายเรื่อง ได้ฝึกหลายเรื่องหลายอย่าง เธอดูดีขึ้นมากครับ สาวชื่น ชื่นจ๋า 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 ไหนเสียงหายไปไหน ชื่นจ๋า ชื่น ชื่นจ๋า ไม่มีเสียง ไหน เสียงหายไปไหน เสียง เสียง หายเสียง เสียงจ๋า ชื่นจ๋า <laughs> โอ้ย หายเสียงครับ สาวชื่นหายเสียงแล้ว สาวชื่นนี่ เอา อย่า สาวชื่นหายเสียงครับ สาวชื่นขนายหัก อ๋อ ขนายหักกับสาวชื่นนี่ โตเป็นสาวแล้ว สาวชื่นนี่ ขนายหักข้างเดียว โอ้ ใช่ครับ ชื่นจ๋า เสียงหายเฉยครับ แปลก ไม่ได้มากี่วันครับ ควาญเขียวไม่ได้มากี่วัน เสียงหายเฉยเลยครับ ธรรมดาเธอจะมีเสียงเอ๊ะ เอ๊ะ นะครับ แต่วันนี้หายเสียงเฉยเลยครับ โอ้ ปวดไหม <laughs> ขนายก็ พี่กิ่งครับ ขนายก็จะคล้ายเล็บเรานะครับ ตัดเล็บอย่างนั้นนะครับ จะคล้ายๆ กัน คือ โอ้ มันมาอีกแล้วคุณ โอ้ มันมาอีกแล้วคุณ เอ้า จะคล้ายๆ เราตัดเล็บครับ จะไม่เจ็บครับ จะไม่เจ็บ ถ้าโดนเนื้อจะเจ็บอยู่ครับ แต่นี่เขาจะหักภายนอก โอ้ มา ใส่บ้านเลยบัวบานวันนี้ โอ้ย แต่ละเชือกนี่ มา ขอใส่หน่อย ซอยมันๆ หน่อย นี่บัวบาน มาขอทรายหน่อยรวยๆหน่อย <laughs> สงสัยจะถูกหวยอีก <laughs> มีลางสังหรณ์นะพี่ลิน โอ้ถ้าถูก4 งวดติดนี่โอ้เป็นอะไรที่แบบ แค่3 งวดติดต่อกันแล้วก็เป็นอะไรที่แบบสุดยอดแล้วครับ จะอาศัยบุญบารมีควานเขียวคุยกันแล้วครับ <laughs> อาศัยบุญบารมี FC ใจบุญอีกท่านหนึ่งครับ <laughs> ถ้าถูกอีกก็ขอมันมานเด้อมาสาวชื่นมากมันมาน มันมานั่นถูกแล้วครับ มามันมาน ขออีก ขออีกมันมาน สาธุสาธุสาธุ ได้3 ครั้งครับ ถูกที่ถูกเวลาครับพี่กิ่งครับดูสิครับมันนี่เห็นไหมครับควานเขียวเพิ่งวางสายกับพี่กิ่งดูสิครับ เป็นอะไรที่แบบ มันแล้วมันอีกมันแล้วมันอีกมัน มันแล้วมันอีกมัน มันแล้วมันอีกพี่กิ่งลำลำรวยๆเด้อนี่ คนเราก็อยู่ได้เพราะความหวังความฝันแหละครับนี่ไงเห็นไหมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อ <laughs> นี่ครับดูครับ บ่งบอกเรื่องที่ดีเลยครับพี่กิ่งครับสุดยอดเลยครับ สาธุสาธุ <laughs> โอ้ใหม่ใหม่ มันขอให้รวยๆครับผมสาธุครับ มาขออีก มัน มันขออีก ดูครับ FC ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับตอนนี้ดูสภาพควานเขียวก่อนไหนเป็นยังไง ดูหมวกนี้ดินทรายเป็นไงครับโอ้โหเต็มเลยครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อะไรจะตุ่ม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ หมานไผ่มานมั่นครับนี่เขาเรียกว่าหมานไผ่มานมั่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หลายมากเลย ก็เป็นความหวังลมๆแรงๆนะครับ <laughs> แต่ก็อยู่ได้เพราะความหวังความฝันนะครับ FC อย่าไปอันนั้นกับควานเขียวนะอยู่ไอ พิจารณาในการรับชมในการรับฟังนะครับทุกๆท่านนะครับควานเขียวก็ คิดเองเออเองครับ คิดเองเออเอง ก็ขอไปตามลมๆแรงๆนี่ครับนักซุ่มนี้นักเลงดี <laughs> ครับผมพี่ลิน สวัสดีครับควานเขียวมาเยี่ยมซุ้มหลังคาเขียวเลยครับผม มาอีกแล้วมาขออีกมามัน มัน มาอีกว่ะโอ้ยยิงข้าคนเล่นซุ้มนี้มีแต่นักเลงแต่ก็น่ารักทุกเชือก โอ้ พอเถอะครับแบ่งคนอื่นครับ <laughs> คนงานเขียว เอามาเอาให้ย่าเลยเอา ชื่นจ๋า ต้องมีเสียงนี่สิชื่นจ๋า ชื่นจ๋า เยี่ยมมากนี่คือเสียงที่แบบเมื่อกี้เสียงหายไปหนูเสียงหาย วู้สาวชื่นนี่ เมื่อกี้หายเสียงมัน มันไปมันเด้อพี่น้องเด้อชาวชื่นจ๋า ชื่นจ๋า ชื่นจ๋า ชื่น ชื่นจ๋า นั่นหายเสียงแล้วชื่นจ๋า ชื่นจ๋า ไม่เอาไม่มีเสียงโอ้ไม่ได้กินหรอก ชื่นจ๋า ชื่น ไหนเสียงหายไปไหนชื่นจ๋า โอ้เอากินก่อนค่อยมีเสียง สงสัยนักเลงคุย <laughs> ได้หิว ผมว่าหมานี่แล้วงวดนี้ครับ ไม่มากก็มีความหมายนะครับสาธุสาธุสาธุ ขอให้ติดต่อกัน4 งวดก็สุดยอดแล้วครับ สามงวดติดต่อกันก็สุดยอดแล้วครับ สุมนี่ นี่ครับ โอ้ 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 แต่ละเชือกนี่ มี ตอนนี้มี FC ส่งตุ๊กตามาให้ควานเขียวครับก็เลยไม่อันนี้ ให้เลือกเอายังไงเนาะนี่ว่าไง มี FC ใจบุญนะครับ เราเขียนว่าอะไรครับ ก็พอดีไข่เจียวโทรมาหาควานเขียวครับมาให้เอาตุ๊กตาเลือกเอานี่ครับ
นะครับ
ตุ๊กตาให้ควานเจียวควานเขียวควานอุ้ยควานอ้นขอบคุณครับนี่ตุ๊กตาครับผมขอบคุณมากครับเป็นน้ำใจ ตุ๊กตาครับก็มี FC ใจบุญครับส่งตุ๊กตามาให้ครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวควานเขียวก็จะ เมื่อกี้ น้องแบมก็บอกแล้วครับ บอกว่าให้เลือกเอา เดี๋ยวควานเขียวขอเลือกก่อนนะครับ FC ขอบพระคุณมากครับ ให้เลือก เลยครับเดี๋ยวเอาไปให้ลูกสาวครับ ลูกสาวจะชอบอะไรเนาะ อ่ะ ตอนนี้ FC มี2ตัวนี้ครับเดี๋ยวควานเขียวจะเลือกเอาไปให้น้องพาขวัญครับ เอาตัวหนึ่งครับอันไหนดีครับ FC เม้นมาหน่อยครับ
ไปสักโซนอ่ะ
ให้ตัวเดียวพอไม่พอสองตัวบ่ ให้สองตัว โอ้สาวเบมว่าสองตัวผมเอานี่แหละสองตัวเลย โอ้ เอานี่นะครับ เอาไปให้ลูกสาว เพราะว่าให้สองตัวครับ ให้สองตัว นี่ ให้สองตัวพอดีก็ควาญเขียวน่าจะเอานี่เลยครับ จับมันแล้ว เห็นบ่ โอ้ เดี๋ยวเอาไปให้น้องพาขวัญครับ นี่ เอาสองตัว <laughs> พอดีว่าแบมว่าให้สองตัว พอดีจับมาสองตัวนี้ครับ ก็เอาสองตัวนี้แหละครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ FC ขอบพระคุณมากครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมัดไปก่อนครับ สองตัวก็สอง ขอบพระคุณมากครับ เอามาให้ลูกสาว ไม่ใช่ลูกชายว่าจะเล่น <laughs> ชื่นเจ็บไหมกระนายหัก <laughs> ไม่เจ็บครับ ไม่เจ็บครับ เพราะว่ากระนายอย่างที่ควาญเขียวบอก เป็นคือฟัน เหมือนกับฟัน เหมือนกับเล็บเรานะพี่อินครับ โอเคครับ ควาญเขียวได้แล้วครับสองตัว เพราะว่านี่ครับ ขอบพระคุณมากครับ FC เขียนชื่อไปด้วยครับ ให้ควาญเขียว ควาญอุ้ย ควาญเจียว ขอบพระคุณมากเลยครับ สดชื่น พี่อินครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่อิน พอดีถูกที่ถูกเวลาครับ งวดนี้อาศัยบุญบารมีพี่กิ่งนะครับ นุ่นมาอีกแล้ว มันมาพี่กิ่ง มัน โอ้ พอดีพี่กิ่งว่าให้โมเมหยิบลอตเตอรี่ให้ ก็เลยควาญเขียวหยิบมาแล้ว ตอนนี้กี่ใบเนาะ ก็เลย พอดีแต่ก่อนว่าควาญเขียวว่าจะติดต่อ เอ้ย ไม่กล้าติดต่อ ยังเกรงใจครับ แต่ทีนี้พอดีพี่กิ่งติดต่อมาถูกที่ถูกเวลาครับ <laughs> ก็เลยอาศัยบุญบารมีพี่กิ่งครับ ก็เลยอาศัยบุญบารมีพี่กิ่งครับ ก็ <laughs> ได้ตัวไหนบอกด้วยเด้อควาญเขียว โอ้ย FC เอ้ย ก็ลมๆแรงๆครับ FC งวดที่แล้วก็ถามพี่อินครับ พี่อินนี้แม่นไหมครับ พี่อิน อาศัยบุญบารมีพี่อิน อาศัยบุญบารมีคุณป้าอรไทยครับ สามงวดติดต่อกันแล้วจะเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ขอบพระคุณมากครับพี่อินนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ พี่ยังก็ได้ชิวๆ พี่ยังไงก็ได้ โอ้ มันมาอีกแล้วพุ่น เห็นบ่ FC มันไผมันมันเนาะ มาวะ มา มันมันเด้อ มันแล้วมันอีกเด้อ มันตายเสกสาวซื่อเด้อ สาธุ สาธุ เสี่ยงโชคก็ขอให้ได้โชคเด้อ เสี่ยงลาภก็ขอให้ได้ลาภ ทำมาหากินเจริญเจริญ เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ มันมัน มา มันแล้วมันอีกเด้อ สาธุ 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 เออ เอาบัดนี้ อีพอ เต็มๆ เลยควาญเขียวบัดนี้ เอา ดูครับสภาพควาญเขียวตอนนี้มีแต่ดินทรายแล้วครับ หมานบ่อีพอ บุญ มาอีกแล้ว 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 มา มา มันมัน มันมัน มา มัน มันมัน เออ หมานไผหมานมันเด้อสาวชื่นเอ้ย เฮ้ย อะไรครับ FC อย่าโยน <laughs> อย่าโยนขี้ ตามเอาที่ สาวชื่นไม่อยากตาย มัน มาอีกวะ มัน โอ้ ควานเขียวมันแล้วมันอีกสาวชื่นเอ้ย เฮงๆ เด้อ มัน มา มัน มัน ตายหมดแล้วยังไม่ โอ้ ชื่นจ๋า ชื่นจ๋า เอา ชื่นจ๋า เอา ชื่นจ๋า ชื่นจ๋า จ้า ให้ควานเขียวมันๆ เด้อ ให้ควานเขียวมันๆ เด้อสาวชื่น เสี่ยงโชค ขอให้ได้โชคจ้า ขอบคุณครับ สาวชื่นเอ้ย เอายาไป โอเค มันๆ โอ้ นี่ FC เอ้ย เบิ่งวะ นี่ โอ้ เต็มมาแล้วนะครับ <laughs> แต่ละท่าน โอ้ มาแล้ว มาอีกบ่ มาบ่ โอ้ มัน เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ สาธุ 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 มา มาเลย โอ้ มานไผมานมันเด้อ FC เอ้ย บัดนี้ ขนาดชื่นคงยัง <laughs> ชื่นใจขนาดหากดูแล้วน่ารัก มา มาอีก มาเดียว มาแล้ว มาอีกครับ มา มัน มัน หมดแล้วบ่ ตายแล้ว มัน สาธุ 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 ก็อวยพรอธิษฐานเอานะ FC เอ้ย อย่าว่าอย่างนั้นนี่ครับ อยู่ได้เพราะความหวัง อยู่ได้เพราะความฝันนะครับ คนเราครับ ไม่มีอะไรมาก เป็นลมหายใจสุดท้ายครับผม ก็ยังไง คนยัง มันมาเด้อ อีพี่น้องเอ้ย โอ้ อีพ่อมา หมดหรือยังอะ ทรายน่ะ มัน สาธุ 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 บุญบารมีที่ควานเขียวสร้างไว้ก็ขอได้แต่อวยพรมันๆ นะครับ FC เอ้ย ตอนนี้ มัน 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 <laughs> ชื่นจ๋า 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 จ๋าไป เอาหญ้าไป มัน เอา อ๋อ มาแล้ว โอ้ เต็มอิ่มเลยมื้อนี้ โอ้โห FC เอ้ย <laughs> ตอนนี้ครับ ทรายเต็มควานเขียวแล้ว FC ดูทรายครับ ดู FC มานไผมานมันเนี่ย บอกบ่ถูกเด้อมื้อนี้ มา ไปอย่างมานมื้อนี้ ดูหมวกควานเขียวก็รู้ <laughs> โอ้ไหมเอ้ยไหม FC เอ้ย นี่ อันนี้ บอกไม่ถูกนะครับ FC หมานไผ่หมานมันจริงนะครับ ก็ นู่นยังไม่พออีกสองเชือกมาลุมมาอีกดู FC ลุมมาอีกแล้วโอ้มันมานพุ่น สองพี่น้องลุมควานเขียวครับ เอา ดูอ่ะ มานไผ่มานมัน โอ้ยสายที่มองเลยครับ โอ้ยใหม่ดูครับเจอของดีอ่ะไม่มีที่ไหนครับ มาชมกันนะครับ FC มานี่มาหาควานเขียวเด้อ ใครอยากมาก็มาหานี่ครับมาอยู่ที่นี่นะครับ มีสองพี่น้องครับเสกทรายให้ครับ <laughs> อะไรครับเดี๋ยว ทางสองพี่น้องให้ดูพรให้พรมาเอ้ามาอีกแล้วพุ่นมาวะ มุนเอ้าให้แล้วให้อีกอ่ะโชคหมานพุ่นมาทางนี้อีกแล้วเอ้าอีพอ มา มัน มานไผมันมันเด้ออีพอวันนี้มา หายใจเข้าลึกครับ เป็นอะไรที่แบบ บอกไม่ถูกครับ FC อธิบายยากเรื่องแบบนี้ครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ FC นะครับก็อันนี้ควานเขียวก็อยู่ได้เพราะความหวังอยู่ได้เพราะความฝันครับ อยู่ได้เพราะความหวังความฝันนะครับ ดูครับโอ้โหสุดยอด นี่ครับ เสกทรายทั้ง โอ้ยดูครับ FC โอ้ย โอ้ระวังเข้าตาครับผมขอบคุณนะครับเพราะว่าควานเขียวก็หลับตาอยู่ครับก็ได้แต่อธิษฐานอวยพรเอาครับ ได้แต่อธิษฐานอวยพรเพราะว่าของแบบนี้ก็ เป็นอะไรที่แบบ ความหวังครับมันเป็นความหวังความฝันก็ เราก็อวยพรเอาครับเจตนา ถ้าสี่งวดติดต่อกันก็เป็นอะไรที่แบบสาธุเด้อไม่ที่สองก็ที่หนึ่งก็สาธุสาธุ ขอบคุณมากๆครับ ดูมาอีกแล้วยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดอีกครับ FC ยังไม่หมดอีกครับยังมามัน สาธุสาธุ มามัน สาธุสาธุ ยังอีกยังไม่หมดอีกเอายัง สาธุ
ใช่ ฮะ ใช่
ใช่ยังขอโชคขอลาภเนาะหูบ่ โอ้ควานเขียวลองดูดังๆชื่นหยุดไหม มาซับตัวตรงๆ โอเคครับพอแล้วสาวชื่นเอ้ยเต็มแล้วตอนนี้เดี๋ยวไม่มีแชมพูสระผมพันเกลียวโอ้ไม่ FC สนุกทั้งคนทั้งช้างครับผม <laughs> โอ้ ก็อย่า ควานเกี่ยวอะไรซื้อตัวไหนครับ ค่าสายพันนะสาวชื่อ ไม่อยู่ในใจควานเขียวนะครับตอนนี้ก็ เมื่อกี้ พูดตรงๆครับ ก็ไอมี FC ใจบุญมาติดต่อควานเขียวปุ๊บก็เลยถูกที่ถูกเวลาดูที่ครับ มันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับนี่ครับเต็มเต็ม <laughs> สุดยอดพี่กิ่งถูกที่ถูกเวลาครับ เรื่องแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่แบบ ก็เรียกว่าอะไรครับ อยู่ได้เพราะความฝันอยู่ได้ความหวัง เราไม่ต้องขอมาก นั่น ยังมายังไม่มั่นใจครับ นี่ครับ เต็มตัวเลยครับทรายเสกสุดยอดของขลัง ไม่ใช่ซุมไก่นะครับ เป็นทรายเสก ต้องมีความดีความงามที่สะสมไว้แล้วเราก็มาขอพรเอาครับ เรามาขอพร มันเป็นความเชื่อ มันเป็นความเชื่อครับ เป็นความเชื่อแล้วก็ ความศรัทธาที่เรา ทำแล้วเราก็อวยพรเอาที่เราเจตนาอยากได้อะไร นี่ครับ โอเคครับ ไม่พูดมากครับเจ็บคอ <laughs> ใส่หมวกคืนครับมัน <laughs> สุดยอด <laughs> ต้องมาใส่หมวกคือจะครั้งไว้ครับใส่หมวกไม่มีคำว่าบังเอิญบุญจัดสรรให้ใช่ครับไม่มีคำว่าบังเอิญจริงครับ FC หลายๆเรื่องหลายอย่างครับ ขอให้สมหวังเฮงๆสาธุครับผมสาธุสาธุสาธุครับ ขอบคุณครับขอบคุณ <laughs> สนุกครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณหลายๆเรื่องหลายอย่าง โอ้ ครับ FC ดู ไม่ใช่แสดงละครนะครับมันเป็นความจริงรวยๆรวยๆสาธุสาธุ นี่ดูครับ FC มันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ คนเรา ไม่ใช่ว่าจะ สัมผัสได้ง่ายหรือจะขอกันง่ายๆเรื่องแบบนี้ครับ หายใจเข้าลึกๆโอเคครับสุดยอด นี่ครับรวยๆรวยๆ ไปแซวไข่เจียวก่อนเดี๋ยวจะเบื่อควานเขียวครับ FC เป็นไงครับไข่เจียว สุดยอดครับผม ไม่เคยเจอหน้าเจอตามากี่วันนะอ้วนขึ้นนะเนี่ย สาวแบมเลี้ยงดีนะเนี่ย โอ้มีเนื้อมีหนังขึ้นมาเลยครับเนี่ย
ไป เอาไปให้ยายแม่เด้อ
สาวแบมเลี้ยงดีนะเนี่ยน้องแบมเนี่ยดูมีเนื้อมีหนังขึ้นมาครับ ฮะ เสือยังอีกวันนี้ ของไผ่อีกวันนี้
อีกสอง
ของเฮาเอาเด้อ เลือกแล้วสองตุ๊กตาได้สองโต ขอบคุณหลายๆเด้อครับ FC เอ้ย FC ใจบุญครับ ให้ตุ๊กตามาสองตัว ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ น้องสาวเลี้ยงดีครับผม <laughs> น้องสาวเลี้ยงดีมากครับ มีเนื้อมีหนังขึ้นมาครับไข่เจียวนี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับก็แซวน้องเล่นให้กำลังใจน้องครับ เป็นอาชีพร่วมเดียวกันครับ อาชีพร่วมเดียวกันก็คือ การเลี้ยงช้างก็ไม่ใช่ช้างตัวเองเหมือนควานเขียวที่เลี้ยงน้องเมย์ครับไม่ใช่ช้างควานเขียวครับควานเขียวเป็นควานช้างคนหนึ่ง ก็มีแต่ให้กำลังใจครับควานเขียว มีแต่ให้กำลังใจครับ
แต่ก็ไม่ได้ให้ไก่
อะไรครับพี่กิ่งครับ ไม่ขอทราย
กระบัวนะ
ถ้าทรายใหญ่เอมี่ครับไม่ใช่ทรายมาครับทั้งกี้ทั้งต้นหญ้ามา
ตัวเดียวบ่
ครับผมแกล้งอะไรน้องแบม โอ้ได้ยังแกล้งมือนี่สาวแบม ได้ยังแกล้งมือนี่ ได้ยังได้กับข้าววันนี้ครับ ฮะ
แม่จะเอาแกงขี้เหล็ก
โอ้แกงขี้เหล็กครับ แกงขี้เหล็กไม่ใช่ว่าแกงไอ้รู้ไอ้ FC รู้จักไหมครับขี้เหล็ก ไม่ใช่ขี้แล้วก็เหล็กนะครับไม่ใช่ครับ โอ้ FC รู้จักอยู่ครับควานเขียวแซวเล่นนะครับ เอมี่ตบแน่นอนใช่ครับ ยังคำไม่หยุดครับตอนนี้สนุกครับ เป็นบรรยากาศที่ควานเขียวไปหาลูกชายดาว เลยวันนี้ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวควานเขียวจะไปเล่นกับ ดูมาอีกยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังอีกยังไม่หมดอีก FC ยังอีกยังไม่พออีก ความหมายควานเขียวนี้ สุดยอดจริงๆ <laughs> เดี๋ยวจะไปเล่นกับ ไอ้ น้องดาวครับควานเขียว ไม่ได้เจอกี่วันนะ ไม่ได้ไปเล่น2 วัน 2 วันนะเพราะว่าควานเขียวไม่มีเวลาถ้ามีเวลาก็จะไปเล่นครับควานเขียวไปเล่นอย่างมีสาวชื่นอย่างบัวบานครับ ก็ถ้ามีโอกาส อยู่ที่เวลาอยู่ที่โอกาสครับเพราะว่าคนเราโอกาสแต่ละคนไม่เหมือนกันครับเวลาแต่ละท่านวิ่งไม่เหมือนกัน หน้าที่เขาเรียกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ละครอบครัวหรือแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ก็มีเวลาก็มาเล่นอย่าง FC ได้เห็นกันนะครับ ตอนนี้มีโอกาส ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามาเม้นมาสนุกกันครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่หมดครับทราย <laughs> สนุกสนานครับ ครับ จากนี้เดี๋ยววันเขียวจะไปเล่นกับ ไอ้น้องดาวครับ จะไปเยี่ยมน้องดาว น้องดาวอิ่มมะพร้าวเลยวันนี้ครับผมนี่อยู่ไหน เมย์อยู่ที่แล้วนะครับ ควานเขียวจะอยู่แล้วก็จะรอโยนหญ้าให้น้องมาอีกแล้วครับยังไม่พออีกมาอีกแล้วมัน ยังไม่พออีกยังอีกยังอีกไม่วะโอ้มานไฟมานมันเด้อ FC เด้อ วันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะไหม ก็เยอะกว่าเมื่อวานอยู่ครับรอบบ่ายประมาณ30กว่าท่านได้ครับเมื่อวาน10กว่าท่านครับ โอ้มัน มานไผมานมันครับ นี่ครับมีน้องอยากมานด้วยมาวะ มันมานเนาะ
มันหมานมันหมาน
มานไผมานมันของมูนี่เนาะโอ้หนูนี่ไม่รู้เรื่องเลยนี่แล้วชื่ออะไรนี่ ฮะ
จีเนสครับ
ชื่อเนทหรอ ไม่ปานเขียวขอมันเนี่ยหูไหมนี่ โอเคครับควานเขียวจะขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงตอนนี้ครับเดี๋ยวควานเขียว1ไลค์1แชร์เป็น1กำลังใจครับขอบพระคุณมากครับ มาว่ะซีโอมาขอมันนะบ่ มาวะฮะ
เอียง
สาวชื่นให้มันเนี่ยมาว่ะให้โชคคุณ ให้ไส้อะเนาะไส้สิมันไปมันมันเนาะฮะ
ไปข้าวเนี่ยไปเอาหมอรัดมาไปให้
ไม่ผมจะให้ซีโอมานด้วยเนี่ยมานี่ดูทรายเต็มก็มันมานไปมันมันมาซีโอ
เอาเลย
เอาเลย มันไปมันมันเนาะ ยังว่าของมันนี่แข่งแรงแข่งได้แข่งบุญแข่งบารมีแข่งไม่ได้แข่งบุญแข่งวาสนา
สุดยอด
เอ้า
สุดยอดสุดยอด
แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งบารมีหรือแข่งโชคแข่งลาภมาแข่งไม่ได้ครับ ดูครับหมานไปหมานมัน FC หมานแน่นอน เซียวว่าหมานแน่นอนครับ โอเคครับ ขอบคุณครับทุกท่านครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับ สวัสดีครับ